Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ เจาะ ห้า เหตุผลที่หงส์บอกว่าถึงแวร์เนอร์ไม่มาก็ไม่เป็นไร จากที่เคยเป็นตัวเต็งมาเนิ่นนานหลายเดือน กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลที่เจอพิษเศรษฐกิจเล่นงานจากยุคโควิด ต้องปล่อยโอกาสสำคัญให้กับคู่แข่งอย่าง chelsea เตรียมปาดหน้าดึงตัวติโมแวร์เนอร์ไปร่วมทีม แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทำเอาเดอะคอปทั่วโลกต้องมีอาการเซ็งเล็กน้อย แต่วันนี้เราจะมาดู ห้า เหตุผลหลักๆกัน ว่าทำไมถึงแม้แวร์เนอร์จะไม่มา แต่หงส์ก็ไม่มีปัญหา no problem จากการวิเคราะห์ของสื่อทริบูน่า ข้อที่ หนึ่ง ต้องการกับจำเป็น เราปฏิเสธไม่ได้ว่าติโมแวร์เนอร์เป็นดาวยิงที่ฝีเท้าและฟอร์มกำลังมาถึงช่วงขาขึ้นมากๆ และบวกกับการที่มีข่าวเชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนานกับลิเวอร์พูลทำให้การหักมุมครั้งนี้มันเหมือนการโดนเฟอร์กิลฟันไดพุ่งเข้ามาสกัดจนหน้าทิ่มพื้นหญ้า แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีปัญหากับการจบสกอร์ เพราะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้านับถึงช่วงเบรกโควิด ทีมก็ทำไปได้ถึง หกสิบหก ประตู ซึ่งเป็นรองแมนซิตี้ที่ทำไปได้ หกสิบแปด ประตูแค่ทีมเดียว การประสานงานระหว่าง สาม ทหารเสือแดนหน้า ซาร่า มาเน่ และฟิมิโน่ ก็ยังดูไหลลื่น นอกจากนั้นก็ต้องให้เครดิตกับแผงหลังที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากการที่ได้ฟานไดและอาริซงมาร่วมทีม ฉะนั้นการเข้ามาของแวร์เนอร์ก็คงจะเป็นเรื่องดีในมุมมองของการเสริมขุมกำลังเชิงปริมาณให้แข็งแกร่ง แต่ถ้าถามว่าถ้าไม่ได้แล้วลิเวอร์พูลจะถึงจุดจบหรือไม่ ก็คงต้องบอกว่าไม่ขนาดนั้น ข้อที่สอง Africa Cup of Nations อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลอาจกระตือรือร้นในการคว้าตัวแวร์เนอร์น้อยลง นั่นคือการเลื่อนช่วงเวลาของการแข่งขัน Africa Cup of Nations โดยที่ตอนแรกซาร่าและมาเน่มีโปรแกรมต้องกลับไปช่วยทีมชาติในรายการนี้ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนเป็นช่วงเวลาที่มีการแข่งขันชุกมาก อาจทำให้ลิเวอร์พูลขาดสองเขี้ยวเล็บคนสำคัญไป แต่ณตอนนี้ที่การระบาดของไวรัสทำให้ทุกอย่างต้องเลื่อนออกไปหมด ก็ไม่วายที่รายการนี้ต้องถูกเลื่อนไปด้วย และอาจจะกลับมาอีกทีในปี สองพันยี่สิบสอง เลย นั่นหมายความว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะมีสามประสานแดนหน้าอยู่กันครบตามเดิมพร้อมใช้งาน ข้อ สาม เฟคีและเปเป้ ในอดีตก็มีช่วงหนึ่งที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวหนักกับสองยอดแข้งอย่างนาบิลเฟคีและนิโคลัสเปเป้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของเฟคีที่ทุกอย่างคืบหน้าไปจนถึงการตรวจร่างกายแล้ว แต่ณท้ายที่สุดทั้งสองดีลก็ต้องพังลงและไม่เคยเกิดขึ้น มากไปกว่านั้นช่วงเวลาก่อนหน้านั้นก็เป็นครั้งที่ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวซาดิโอมาเน่มา แทนที่จะได้มาริโอเกิร์เซ่ฮีโร่บอลโลกทีมชาติเยอรมันมาร่วมทีม จึงอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แฟนหงส์คิดว่าขุมกำลังในทีมยังไม่แกร่งพอไปต่อสู้ลุ้นแชมป์ได้ ทว่าการพลาดดีลต่างๆที่กล่าวมาก็ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงต่อทีมอย่างที่กังวลกันไว้ และลิเวอร์พูลก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีการพลาดอะไรบางอย่างก็ไม่ได้ส่งผลเสียเสมอไป ข้อ สี่ โอกาสของตัว backup การที่แวร์เนอร์ไม่ได้มา แน่นอนว่าส่งผลดีโดยตรงกับเหล่านักเตะแนวรุกตัวสำรองของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นดีวอกโอริกี้เซอร์ดานชากิรีและโดยเฉพาะทาคุมิ มินามิโนะที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่แอนฟิลด์ด้วยความหวังอันแรงกล้า ก่อนหน้านี้เจสซี่มาร์ชเฮดโค้ชของซาลซ์บวกเคยบอกเอาไว้ว่า ด้วยพรสวรรค์ ความสามารถ และความมีวินัยของมินามิโนะจะพานักเตะไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอน และคราวนี้ที่ไม่มีใครเข้ามาขัดขวาง มันอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่ตัวรุกแดนประดิบจะได้โอกาสในการลงโชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่ อันนี้ยังไม่รวมอาการบาดเจ็บที่อาจมารบกวนนักเตะตัวจริงด้วย ขณะเดียวกันนักเตะจาก Academy ก็ได้รับความไว้ใจจากเจอร์เก้นคล็อปเช่นกัน ทั้งเคอร์ติสโจนส์ ฮาวิเอเลียตที่จะมีบทบาทในทีมมากขึ้นแน่ๆ และอย่าลืมว่าแฮร์รี่วิลสันก็มีโอกาสกลับมาจากบอร์นมัธด้วย ข้อที่ ห้า เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่ ทริบูน่ากล่าวเอาไว้ว่าไม่ว่ายังไง เจอร์เก้นคล็อปก็เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ และเป็นคนที่เข้ามาพลิกชะตากรรมของหงส์จากจุดที่ไม่ดีขึ้นมาสู่การเป็นแชมป์ยุโรปได้ แม้จะพลาดไปหลายดีล แต่แฟนหงส์ก็คงสบายใจได้ เพราะอย่างน้อย พวกเขาก็ยังได้เห็นเจอร์เก้นคล็อปทำหน้าที่ของเขาต่อไป แถมเพิ่งต่อสัญญาออกไปไม่นาน เราก็น่าจะได้เห็นเป้าหมายอื่นๆที่เหมาะสมกับทีม ย้ายเข้ามาอีกหลังจากนี้ นอกจากนั้นคล็อปก็เป็นกุนซือที่เก่งในเรื่องของการปลุกกำลังใจนักเตะในทีม ถึงแม้จะต้องมีการเซ็งไปบ้างจากดีลของแวร์เนอร์ในครั้งนี้ เราก็น่าจะยังได้เห็นทิศทางที่ดีของลิเวอร์พูลต่อไป ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมา ต้องย้ำอีกรอบว่าเป็นบทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศอย่างทริบูน่าที่เรานำมาไล่เรียงให้ได้รับชมรับฟังกัน และต่อจากนี้อนาคตของลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งแวร์เนอร์จะเป็นอย่างไร ให้ผลงานในสนามเป็นตัวตัดสิน และนี่คือทั้งหมดของสยามสปอร์ต story ครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องต้องรู้โลกลูกหนังเรื่องใด โปรดติดตาม